ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นี้ด้วยนะครับ กากหมูคือที่สุดก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก คุ้มค่ากับการให้เวลาในการเจียวกากหมูของเราจริงๆครับ ที่ร้านจะทำเองทุกขั้นตอนเริ่มตั้งแต่การหั่นเลย บอกเลยครับว่าขั้นตอนการหั่นก็ใช้เวลานานไม่แพ้ตอนเจียวเหมือนกันโหน่งจะเจียววันละสิบโล ทุกคนเชื่อไหมครับว่าสิบโลเนี่ยใช้เวลาในการเจียวคือนานมาก แค่การเจียวรอบแรกอะครับก็ใช้เวลาไปเป็นชั่วโมงแล้วเผลอๆกินเวลาไปถึงชั่วโมงครึ่ง แล้วต้องยืนคนตลอดด้วยนะครับ ถ้าไม่คนตลอดเนี่ยติดกระทะแย่เลย กากหมูที่ได้ก็จะไม่สวยแล้วก็ติดกระทะคนยากมาก อันนี้แค่เจียวแค่รอบแรกนะครับ ถ้ามันได้ที่แล้วเราก็ต้องพักแช่น้ำมันทิ้งไว้ประมาณหนึ่งคืน พอแช่ครบหนึ่งคืนนะครับ เราก็จะมาเจียวกันต่อ โดยการเปิดไฟกลางค่อนไปทางอ่อน พอน้ำมันเดือดร้อนได้ที่กากหมูเราก็จะค่อยๆฟูแบบนี้เลยครับ เชื่อไหมทุกคนว่าสิบโลเนี่ยเราเจียวออกมาแล้วน้ำหนักเหลืออยู่แค่ประมาณสองกิโลเองนะ แต่แลกกับความอร่อยเรายอมเสียเวลา เพื่อให้ลูกค้าได้กินของที่อร่อยที่สุด บอกเลยนะครับว่ากากหมูของเราอ่ะใส่กับก๋วยเตี๋ยวอะไรก็อร่อย ไม่เชื่อเรามาทานที่ร้านดูนะครับ